สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ วันนี้น้องเตยพารวยมีพระสวยๆมาฝากพี่ๆทุกคนได้ชมกันนะคะ ราคาองค์ละ สองร้อย บาทนะคะพี่ๆขาส่งฟรีไม่มีปลายทางนะคะพี่ๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องใบเตยพารวยด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะพี่ๆขาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาชมองค์ที่หนึ่งกันเลยนะคะ เดี๋ยวหนูซูมแป๊บนึงนะคะพี่ๆ หมายเลขที่หนึ่งนะคะ ขุนแผนผงน้ำมัน นี่นะคะพี่ๆ ดูให้ชอบดูให้ชัด ถูกใจองค์ไหนหมายเลขไหนโทรมาปิดได้เลยนะคะช่องการติดต่ออยู่ด้านบนนะคะพี่ๆขา ต่อไปหมายเลขที่สองนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเขียน ต่อไปหมายเลขที่สามนะคะ หล่อโบราณหลวงปู่สุข ต่อไปหมายเลขที่สี่นะคะ พระผงไม่ทราบที่นะคะพี่ๆดูให้ถูกใจนะคะพี่ๆขาก่อนที่จะโทรมาปิดกับหนูนะ ต่อไปหมายเลขที่ห้านะคะ รูปหล่อหลวงพ่ออุ่นพ่ออุ่น ตาลกงนะคะ ราคาองค์ละสองร้อยบาทนะคะพี่ๆขา ส่งฟรีไม่มีปลายทางนะคะ ต่อไปหมายเลขที่หกนะคะ สมเด็จป่าโพไม่ทราบที่นะคะพี่ๆขาถูกใจสกิปได้เลยนะคะพี่ๆต่อไปหมายเลขที่เจ็ดนะคะ เนื้อชินลีลาสุโขทัย ต่อไปหมายเลขที่แปดนะคะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน ต่อไปหมายเลขที่เก้านะคะ เนื้อกุเนื้อดิน ผิดพลาดประการใดหนูขออภัยด้วยนะคะพี่ๆขาต่อไปหมายเลขที่สิบนะคะ พระพิฆเนศนะคะพี่ๆต่อไปหมายเลขที่สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงิน สวยๆเลยนะคะพี่ๆขาต่อไปหมายเลขที่สิบสองนะคะ อ้าว หนูขอโทษนะคะพี่ๆ รูปหล่อหลวงปู่อิฐสามารถแอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆขาต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ พระกิ่งเชียงแสนต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ เนื้อดินไม่ทราบที่นะคะพี่ๆขาหนูขออภัยด้วยนะคะต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ สมเด็จหลวงปู่ดู่สนใจหมายเลขไหน บอก อี พี บอกหมายเลขให้ถูกต้องนะคะ ทักมาหาหนูได้เลยนะคะพี่ๆขาต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ เหรียญหลวงพ่อเงินนะคะ เหรียญขวัญถุงนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อดำ สวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เขี้ยวหมูนะคะพี่ๆสวยๆเลย ราคาองค์ละสองร้อยบาทนะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่สิบเก้านะคะ หลวงปู่สวัสดิ์ นี่นะคะพี่ๆวัดไดลัง นี่นะคะพี่ๆ ต่อไปรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่ยี่สิบ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะพี่ๆค่ะ เนื้อสวยๆเลยนะคะพี่ๆ ดูให้ชอบดูให้ชัดแล้วโทรมาปิดได้เลยนะคะ แอดไลน์สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ช่องการติดต่ออยู่ด้านบนนะคะพี่ๆค่ะ สนใจองค์ไหนหมายเลขไหนโทรมาปิดได้เลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องน้องใบเตยพารวยด้วยนะคะ วันนี้น้องใบเตยพารวยมีมาฝากพี่ๆแค่ยี่สิบรายการนะคะพี่ๆขา ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะพี่ๆขาเจอกัน อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ